สวัสดีครับมาพบกับผมเฮียโอ้ channel คือเก่าครับ ตามคำขอของ fc ของพี่ถ้าอ่านบ่ผิดนะครับ น่าจะเป็นเอ่อเบญจพรแก้วปัญญาครับเพิ่นแนะนำมาว่าให้ผมมาถ่ายรีวิวบ้านอ่าหลังนี้ให้ให้เบิ่งแหน่นะครับ ผมก็เลยขออนุญาตอ่าแม่สนครับรู้จักกันอยู่ครับ มาถ่ายให้เบิ่งครับอ่าบ้านหลังนี้มี เอ่อสามห้องนอน แล้วก็สามห้องน้ำครับ สองห้องน้ำจะอยู่อยู่ข้างนอก แต่ว่าอีกห้องหนึ่งจะมีห้องน้ำในตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาเขาไปดู รายละเอียดข้างในครับ ครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์นครับ บ้านทรงโมเดิร์นครับ นี่ครับยายสนครับยายสนเจ้าของบ้าน อ่า ลูกบ้านลูกสาวเราครับ ลูกสาวชื่อ ชื่อขวัญเด้เนาะแม่เนาะอ่าชื่อพี่ขวัญครับ ก็จะมีนี่แหละครับพี่น้อง มีประตูทางเข้าแล้วก็มีอ่าหน้าต่างบานโชว์ ครับ หน้าต่างบานโชว์สวยมากครับ แล้วก็ มีบันไดขึ้นอยู่ สามขั้นครับอ่าด้านหน้ามีระเบียงพร้อมครับ ด้านหน้ามีระเบียงเล็กๆไว้ให้นั่งเล่นครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนครับพี่น้อง เป็นห้องนอนครับ ตกแต่งสวยงามครับ ภายนอก หรูเลยครับ สมสมสร้าง เอ่อที่เพิ่น ที่เพิ่นเว้ากันว่าสร้างเนียบครับ เนียบแรงครับ นี่ครับ ก็จะมีปลั๊กไฟด้านนอกครับ อ่าครอบด้วยอ่าพลาสติกกันน้ำครับ แล้วก็ อ่าตรง ขอบด้านข้างนี้ ก็จะมีบัวครับ มีบัว รอบบ้านเลยครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เหล็กเส้นที่อ่าตกแต่งสวยงามครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งด้านในครับว่า อ่าสมความคุยที่เพิ่นอ่าเพิ่นบอกมาบ่ครับ แต่ว่าเท่าที่ย่างเบิ่งเนี่ยแม่นอีหลีครับ เนียบของเพิ่นอีหลีครับ ตรงหน้าต่างบานโชว์นี่ครับ เพิ่น นี่ ก็จะมีบัวนำเด้อครับ ตรงนี้เป็นบานบานกระทุ้งข้าง อาจจะเป็นบานกระทุ้งข้างครับ เพราะว่าเปิดได้ครับ เปิดได้ตรงนี้ก็จะเป็นอ่ามีมุ้งลวดด้วยครับ นี่ก็เป็นห้องหนึ่งครับพี่น้อง เข้ามาทางในก็จะนี่ครับปูพื้นด้วย กระเบื้อง กันลื่นครับ ตรงระเบียงข้างหน้านี่ก็ ประมาณสองเมตรครับสองเมตรคูณสี่เมตรครับ นี่ครับมองสถานที่นั่งเล่นนั่ง บรรยากาศนี่ครับด้านหน้า ด้านหน้ากว้างขวางครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน อ่า ตรงเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นพื้นครับ ที่เพิ่นปูกระเบื้องเรียบร้อยครับ ลายไม้ครับ ลายไม้ปาเก้ครับ นี่ครับ สวยครับ นี่ก็เป็นห้องโถงห้องหนึ่งครับ กว้างครับ ใหญ่แห้งครับ จะเป็นรูปซิกแซกตัว L ครับ รูปซิกแซกตัว L เข้ามาเนี่ยจะมี อ่า ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำครับพี่น้อง จะเป็นห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องหนึ่ง ห้องที่สอง แล้วก็ห้องที่สามครับ อ่า เดี๋ยวผมมา มาเริ่มห้องแรก ตรงนี้จะมี อ่า ความกว้างความยาวอยู่ ห้องนี้จะมี อ่า สี่เมตรคูณห้าเมตรครับ สี่เมตรคูณห้าเมตรนี่ถือว่าใหญ่นะครับพี่น้อง นี่ครับ มีหน้าต่างข้างบนนี่ตีฝ้าเรียบร้อยครับ เนียบเนียบอีหลีบ่แม่นว่าผม อ่า คุยครับ นี่แม่นของเพิ่นอีหลีครับ นี่ครับ มาดูในลักษณะของ อ่า การปูพื้น แล้วก็นี่เส้นคันขอบห้องครับ นี่ครับ ตรงขอบเพิ่นก็ใส่ อ่า บุผนังอย่างดีครับ อ่ะ ต่อไปห้อง ห้องที่สองครับพี่น้อง ห้องที่สอง ประตูนี่จะอยู่ที่ อ่า เมตรคูณสองเมตรครับ อ่า ประตูค่อนข้างที่สิกว้างแล้วก็สูงครับ อ่า ส่วน อ่า ตัวประตูเองนี่เป็นไม้ครับ นี่ครับ คือสิหลายบาทอยู่ครับ หลายพันอยู่ครับ นี่ครับ เอามาดูข้างในกันสิประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ คือเจ้าของบ้านยังบ่ทันได้เข้ามาอยู่นะครับ บางเทื่อก็คือ อ่า เราขออยู่นำช่างซื่อๆครับ ข้างบนนี่จะประมาณนี้ครับพี่น้อง เนี่ย เป็นใส่หลอดไฟใส่หยังเรียบร้อยครับ นี่ครับ คือห้องที่สองครับ จะมีหน้าต่างอยู่บานหนึ่งนะครับพี่น้อง มีหน้าต่างหนึ่งบานครับ นี่ครับ แล้วก็ห้องที่สาม ห้องที่สามนี่น่าจะเป็นห้องของเจ้าของ เจ้าของบ้านนะครับ ของพี่ขวัญครับ ก็จะมีเข้ามาด้านในกันนี่นะครับ อ่า สี่เมตรคูณสี่เมตรครับ ห้องสองห้องในสี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับพี่น้อง ห้องนี้ก็สี่เมตรคูณสี่เมตร ห้องนี้ก็สี่เมตรคูณสี่เมตร ความสูงจากพื้นฮอดเพดานก็ประมาณสี่เมตรครับ จากตรงนี้นะฮอดเพดาน แต่ว่าจากพื้นอีหลีเนี่ยจะประมาณประมาณสี่เมตรห้าสิบครับ ห้องนี้จะพิเศษนะครับ จะมีห้อง อ่า จะมีหน้าต่างสองบานครับ หน้าต่างบานกว้างนะครับ สองบาน แล้วก็ อ่า ห้องน้ำในตัวครับพี่น้อง ตัวนี้จะมีห้องน้ำในตัว เสียงกระสิกล้องได้ด้วยครับพี่น้อง นี่ครับห้องน้ำในโต ห้องน้ำห้องนี้ก็ประมาณอ่าเมตรยี่สิบครับเมตรยี่สิบคูณสองเมตรครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับแต่ออกมาด้านนอกครับพี่น้องนี่ห้องห้องพิเศษเนี่ยก็จะเป็นห้องนี้ครับจะเป็นห้องน้ำแบบ อ่ามีประตูเลื่อน ประตูประตูเลื่อนปิดเลื่อนเปิดห้องน้ำได้อีกในในสั่งหนึ่งครับสิเฮ็ดเป็นห้อง <laughs> เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นห้องแล้วก็เป็นห้องน้ำในตัว ก็จะเปิดเปิดประตูนี่ก่อนเปิดประตูเลื่อนออกแล้วก็เข้าไปในห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็จะมีตรงนี้จะเป็นห้อง ห้องอาบน้ำเอาง่ายๆ ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนี่ครับห้องอาบน้ำนี่ครับมีราวจับมีห้องไว้เสื้อผ้าครับ นี่ครับ ปูพื้นกันลื่นครับตัวนี้จะเป็น ห้องอ่าห้องปลดทุกข์ห้องส้วมครับก็จะเป็นฝาชักโครกครับ นี่ครับข้างบนมีท่อระบายอากาศมี พัดลมระบายอากาศมีช่องลมช่องหยังเรียบร้อยครับ นี่ครับ ในห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างครับหน้าต่างบานเลื่อน หนึ่งบานครับพี่น้อง นี่แหละครับแล้วก็จะมีหม่องล้างมือ ครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ห้องครัวครับ ห้องครัวประตูเข้าห้องครัวอ่าตัวนี้จะเป็นบานเลื่อนนะครับพี่น้อง ประตูเข้าห้องครัวบานเลื่อนนะ นี่ครับบานเลื่อนเลื่อนเข้าเลื่อนออกครับอ่าตัวนี้ก็เมตรคูณสองเมตรคือกันครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับเข้ามาในห้องครัวอู้สุดหรู นี่ครับ เข้ามาในห้องครัวก็จะมีนี่ครับพัดลมระบายอากาศแล้วก็ หน้าต่าง สองบานแล้วก็ประตูประตูที่ออกไปด้านหลังบ้านได้ครับแล้วก็จะมีหม้องไว้ตู้เย็น ในส่วนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้เก็บหยังคักเลยครับเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้มาอยู่เป็นกิจจลักษณะครับมีแต่ยายสนมาอยู่ถ่าครับนี่ก็สิมีหม้องล้างจานครับหม้องล้างจานมี อ่าหม้องวางแก๊สหม้องวางสิ่งของครับ หลายอย่างครับค่อนข้างที่สิเนียบอยู่ครับเรือนหลังนี้ครับอ่าเดี๋ยวผมสิส่องออกไปทางหน้าให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ครับ เนียบแฮงอีหลีครับข้างบนนี่เป็นตีฝ้า อ่าตีฝ้าเรียบร้อยครับ นี่ครับระบบไฟเฉพาะระบบไฟนี่เฮือนซื่อๆนี่แสนหนึ่งครับ พี่น้องครับแสนหนึ่งครับค่าอุปกรณ์ค่าสร้าง ครับนี่ครับ สุดหรูเลยครับพี่น้อง นี่อ่าเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งด้านนอกครับรอบบ้านมีหยังแหน่เดี๋ยวเราไปดู ครับมาด้านข้างบ้าน ด้านข้างบ้านก็จะมี นี่ครับด้านข้าง นี่หน้าต่างนี้มีบัวพร้อมเรียบร้อยครับ นี่ครับงามอีหลีครับ เนียบแรงครับบ่แม่นว่าเว้าเดี๋ยวผมพามาเบิ่งไกลๆครับ เนียบอีหลีครับ อ่า นี่ครับมีบัวรอบบ้านครับ อ่า กั้นด้วยสี สี เขาเอิ้นสีหยังนะ สีน้ำเงินเข้มเข้มครับ ส่วนตัวบ้านนี่นะก็สีเทาครับ เป็นสีมาตรฐานที่เขาเจ้าใช้กัน เดี๋ยวพามาเบิ่งด้านหลังครับพี่น้อง ด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซิกแซกด้านห้องน้ำครับ ด้านห้องน้ำ นี่ครับด้านหลัง ประมาณนี้เลย นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับก็ขอบคุณเจ๊สนครับ ขอบคุณพี่ขวัญที่ให้ผมมาถ่ายทำครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ